หวานแม่ ผ่านกันไปในช่วงแรก
จ้า
ค่ะ
กล่าวคำทักทายสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการกันละกันค่ะ
สวัสดีพี่น้องค่ะถือว่าพี่น้องโชคดีได้ซ้ำนี่
รอด เอาโชคดียัง
เดี๋ยวนี้ปิดสังกะสีแล้ว
เอาคือสิปิด
เอาเหมาเฉพาะเบิงทางในนี่
เอาเอาร้านซ้ำนี่ปิดเลย
ปิดเลย
นี่เอาอีกอยู่
นี่
เอาอีกยอพี่น้องมาเรื่อยๆเมื่อนี้เล่นเดือกนิดหนึ่ง
แมน
อ่า
ด้วยสถานที่หลังเวทีว่าเป็นสีดำหน้าได้
ค่ะ ว่าที่ตั้งเวทีได้เด้พี่น้องค่ะ
เออ
รถซุบแล้วซุบอีก
อ่า
เมนค่ะมันเป็นน้ำสถานที่ไม่ได้เป็นน้ำทีมงานจากเมนค่ะ
บอส
โอ้ยเฮาขาดเดาว่าได้รองที่เกิดยังขึ้นก็ได้
เออใครเนี่ยจะมาฝนมาตกย่ำลงมาอีกเมื่อเช้านี่มาหอดฝนตกลื่นลงมานิดนึง
เออแมนอยู่มองข่อยอยู่ตอนนี้ว่าแมนข่อยเป็นมโนล่าตอนนี้
จ้ะ เอาแบบไหนทุกอันสั้น
มันเป็นสาโนดาด
มันควรจะพบแก
เมื่อกี้แม่เขาเป็นหัวกบใช่ไหม
ปากเสือ
มาโดล่าจะไหนสิมาขาสั่นกัน
อันนี้ดิ
นี่ เออคืออยู่
ให้ยิ้มถึงใจไร
ถามแย่แล้วเน่มองแล้วนางเป็นยังไง
อ่าเยโซเฟียล่าถาม
อย่าว่าหมองกูนั่งอย่าว่าหมองกูนั่ง
อ่ะ
คุณลูกกับท่านบางหัน
อาจากเพลงโนชีไม่ขับภูคาราดู
โอ้ยพี่น้องอย่าพายเราเราเข้าซื้อบัตรซื้อตั๋วค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมามวนมาซื้อกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ค่ะเมื่อนี้นะเขามองความเสียมาพี่หาน้องว่า
อ่ะ
อ่า
ท่านต่อไป
เออมีอย่างแน่เพิ่นเบิ่งมือนี่มีอย่างแน่เพิ่น
ฮะ มีเขาสี่คนล่ะหลักๆนี่
มาบอกเป็นแต่พี่น้องขึ้นตัวแต่
คือเก่าเหมือนเดิม
ขอบคุณเออขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้สื่อบาซื้อตัวแล้วโดนเติบเรียกคุณน้ำขากลัวสิได้มาล้านมองนี้
มาแล้ว
จำได้ว่าเคยมาแต่แต่ แต่แต่พอเปียสิบสองปี
จ้า โอ้
อีปลอบมึง
เป็นอย่าง
โดนปนั้นมึงจะไหนจะขั้นเพลิน
สิบสองปีเรารับท่านเปลี่ยนดู
กูกับเป็นขวัญเด่นเรียนทั้งคนแล้ว
พี่เด้พูดท่านก็ได้เต็มเสียงก็ดีเด้
เอ้าครูพานั่งครูกันเนาะ
เอาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะตรงข้างหมอลำไปปิดฤดูกาล
แมนค่ะ แมน
ช่วงนี้เป็นช่วงปลายสาย
ค่ะ
ของเฮาก็ที่จะปิดฤดูกาล
เออ
อีกเมื่อใดอีกผู้จะได้มาอีกก็ได้
เอาอีกว่าโดนดิ
ว่าโดนไปไหน
มาหาพี่หาน้องเดือนหน้านี่ก็มาอีก
โอ้
เที่ยวทางปัดไปหน้าพอแล้ว
เอาเดือนหน้าเขามีพัทยาอยู่บอก
อ้าวบ่มีกูกะไล่ใส่ไปโลด
เอาพี่น้องข้าวมาข้าวมา
จ้ารับประกันความมวล
อ่ะสำหรับพี่สำหรับน้องผู้อยู่ภายรอบนอกเฝ้าซื้อบาซื้อตั๋วเข้ามาเมื่อนี้ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจกับศิลปินถือว่ามาเป็นกำลังใจกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์บัตรของพี่ของน้องนะคะถือว่าเป็นกำลังใจนะคะ หลายล้นเลย
แม่นค่ะข้าวไม่กระทั่งใจเด้อมือขึ้นอีกทางด่วนแปดสิบสี่มองกูนะ
อืม เอ้าคือสิหลายแท้
เอาจักขับไปกระทั่งด่วนขับไปกระทั่งด่วน
อันเบาอยู่นี่เครียดให้ทางด่วนมามันหลาย
เออมันหลายอีหลี
โอ้ยเสียเงินน่ะที
เออ ทางแก้หน้าเบิ่งเปียง
เสียเงินจมรถอีปอบไปจะเป็นอย่าง
มาจมแต่มันผูกกระจมเนี่ยมันตีที่รถกระรถกูยังสิไม่ได้เสียแต่ว่าสองร้อยหกสิบปุ่นเพื่อสิมาพอดอ้าวซื้อบัตรเข้ามาเอา
อย่าให้พี่น้องบอกมันมวน
โอ้ซื้อบัตรเข้ามาพี่น้องขาเมื่อนี้รับประกันความมวลโดยพระประแดงโปรโมชั่น
กูเบิ่งจะสิมึงมาคือครู่โรงเรียนเมืองพัทยาแต่อีนาน ผู้สอนอนุบาลแหม
อากาศมันอ่อนกูก็เฮ็ดไปซะละ
เตี้ย
เฮ็ดหา
เพิ่นลงทุนวันไหนเพิ่นเซ็ตผมแถ่ขึ้นมาเลย
นี่ โอ้ยผมแทบบ่ดกปานนี้
เป็นแปลกตาเป็นต่างตาต่างเก่า
ปีนาก็ย่านพี่น้องลงอยู่
เป็นอย่างคือแบบจังสัน
อันไหนกูอันไหนพ่อใหญ่วินว่าสั่นออกไป โลดออกโลดออกแบบนี้
เอาแสดงว่าผัวไปหลายพันนั่นละเตี้ย
ไม่ยังอ่ะ
โอ้ยแม่งเข่าข้อ
โอ้ย
เกินเลย
เออเรียบร้อย
เอาป้าพี่พระน้องมวลอีกจะโยกก่อนผู้นำขาก่อนเถียงผ้ากันเข่ารูปแบบงานโชว์การแสดงนานาเวทีของที่งานระเบียบวาทศิลป์เอามวลนักกันขอบคุณคุณพี่เด้อก่อนเป็นมูเออเกียรติแม่นโอ้ยจักมวลบ่มวลแล้วหยาวเอาผู้เดียวเลย
จ้า มวนมวนคุ้มก็มู
เออ
เอาให้คุ้มค่าบาทเลยมาสั่น
เพราะคุ้มจะได้ละมาแท้กูกินเข่าอยู่หลังห้างคุณ
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนาอะไรอ่ะก็เมื่อไม่นานน้องไปเสียเรามาเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังคอยหลอกหลายคนคืนใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมาไม่เป็น แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาย่ำเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกเราอยู่เต็มอกก็น้องมี ข้อมูล
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านค่ะ
ประกาศที่โสดได้อายเรื่องยังใช้น้องว่าวันแทนอายมีแฟนอยากอยู่สบายให้พ่ออยากสิตัวไม่บอกแล้วว่ามีครอบครัวไม่บอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วก็ยังจนตัวน้องหน้าเป็นแฟนคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้วก็ต้องมันเป็นแม่ค้าตำส่งเขาอยู่ในห้องความซอยนั้นนั้นเขาอยู่ในห้องความซอยนั้นนั้น คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้ากลมมาลาใจเป็นลูกสาวลุงไทยถ้าตามมาคงวุ่นรวบรวมมาแล้วละล้นจะเป็นนักข้อมูลรวบรวมมาแล้วละล้นจะเป็นนักข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นนะพ่อคุณแฟนมี
พี่น้องอยู่ภายรอบนอกเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ยาที่ตัวจะอายเรื่องจริงใช้เนาว่าวันแอนอายที่แฟนใหญ่สุบานให้พ่ออย่าสิตัวให้บอกแล้วว่ามีครอบครัวให้บอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วแย่งกันตัวนั่งหน้าเป็นแฟนคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้วก็สองมันเป็นแม่ค้ากับสมมาอยู่ในห้องพักใจกันไงมาอยู่ในห้องพักใจกันไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่สีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ให้กลมมาลาใจเป็นลูกสาวลูกไทยถ้าตามมาคงคุณรวบรวมมาแล้วละนนจะเป็นนักข้อมูลรวบรวมมาแล้วละนนจะเป็นนักข้อมูลอยากนั่งที่บัว ก็พอคุณแต่มีมากมาย
ขอเวลาทำใจเลยเด้อผู้บ่าวพัทยา
โจไว้จะคอยจะคอยมาบอกได้บ่ละอายขอเวลาทำใจอย่าฟ้าพักหลายเขาท่าก่อนจะได้จะได้ก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอนให้รู้ตัวผู้บ่ได้สอนหัวใจยังอ่อนต่อคำว่าลาให้รู้ตนตาน้ำมันหงยังบ่ทันแห้งยืดเวลางานแต่งอย่าเฝ้าหาเพียงหลายเด้อน้องว่าขอโอกาสแน่แก่ความหักสองเอาก่อนมามาก่อนหลันแก่นคือโบราณว่าอายก็ว่าลืมบ่ได้ง่ายอยากไปกราบไหว้ขอน้ำหลายๆกับเขาผู้นั้นอย่าฟ้าแต่งแบบกระทันหันน้องจังบ่ทันยานอกแตกตายหรือเขาอยากเห็นนั้นไปใจขาดอยู่ข้างพี่ชายน้องไปฟังเสียงไว้อาภาพวันอายในวันแต่งงาน
มาโดนเสียงตะเวนเลย
ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกบ่โดนดอกตามแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานก็พิมพ์สาอายว่าที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานค่อยหามือไว้ อย่าบอกพักหลายถ้าน้องให้ตายสติมือนี้เจ็บยอดถึงอายที่เธอจะหนีก็เขาฆ่าใจแต่อายเปิดแล้วมาเลยยังดอกนอกจากความตายถ้ายังฆ่าน้องบ่ได้ขอเวลาให้ น้องแน่จ้า หน่อย ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกบ่ดนดอกตามแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานก็พิมพ์สาอายว่าที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานค่อยหามือใหม่อย่าบอกพักหลายแต่น้องให้ตายสติมือนี้เจ็บย้อนถึงอายที่เธอจะหนีก็เขาฆ่าใจให้อายเปิดแล้วมาเลยยังดอกนอกจากความตายถ้ายังฆ่าน้องบ่ได้ขอเวลาให้ น้องแน่จ้า หน่อย